หากมีปาฏิหาริย์ข้ามเวลา ฉันคิดว่าจะควบคุมทุกอย่างได้ การข้ามเวลา ความท้าทายต่างๆ ทำให้ฉันเผชิญภารกิจที่ต่างกัน แต่ความเปลี่ยนแปลงของชีวิตใครจะเปลี่ยนได้บ้าง
เดี๋ยวก่อน ต้องใจเย็น
พ่อตื่นสิ คุณจะเอายังไง ถ้าจะเล่นก็ออกมาเล่นกับฉัน ฉันมีประสบการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้น3 วัน ทุกครั้งที่วันที่3 เมษายนย้อนกลับไปวันที่1พ่อคะ คราวนี้จะไม่ให้พ่อเกิดเรื่อง ฉันรู้นายเกี่ยวข้องกับผู้ต้องสงสัย นายฆ่าพ่อฉัน ฉันจะไม่ปล่อยนาย มันผิดพลาดตรงไหนกัน ทำยังไงถึงจะขัดขวางไม่ให้เกิดขึ้น
ถ้านายจะจัดการตำรวจหญิงนั่นฉันเห็นด้วย แต่ฉันกลัวจะเสียงานใหญ่
ฉันจะไม่ยอมให้ใครหักหลังพี่น้อง ฉันจะให้มันตายทั้งบ้าน
ฉันรู้ว่านายมีอันตราย เพราะฉันข้ามเวลามา
เพื่อจากศูนย์กำลังค้ายารถใหญ่ พวกเขาสงสัยตำรวจเลวหักหลังเขา คุณหนีไป
ไม่ได้ ถ้าไปก็ไปด้วยกัน
ผมสั่งให้คุณไปไง
ยิ่งทำยิ่งวุ่นวาย
ถ้าตอนแรกฉันไม่เปลี่ยนแปลงเรื่องราว ก็คงไม่เป็นแบบนี้